Writing Skills ของบทที่ หก นะคะ จะเป็นเรื่อง The Cause and Effect Essay เป็นการเขียนบทความ เป็นการเขียนเรียงความ โดยใช้เหตุและผล ก่อนหน้านี้ใน Writing Skills หนึ่ง เนี่ย เราเรียนไปแล้วถึงการเขียนประโยคโดยบอกเหตุผล ตอนนี้เราจะดูอะไรต่อบ้างมาดูกันนะคะ In Writing Skills one in this unit, we looked at an essay where you give reasons for something. เราก็ได้ดูเรียงความที่เป็นการให้เหตุผล Here we will look at how to organize an essay that gives reasons for something and then discusses the results. ตรงนี้นะคะ ในหน้านี้เนี่ย เราจะได้ดูถึงวิธีการที่จะ organize ที่จะจัดเรียงเรียงความของเราเนี่ย ในการให้สาเหตุและการบอกผลนะคะ This is a cause and effect essay. มันคือการเขียนเรียงความแบบการให้เหตุและผลค่ะ It is important to understand the difference between the cause and the effect. สำคัญนะคะที่จะเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างเหตุและผล Remember that an effect can have several causes and a cause can have several effects, such as จำไว้ว่าผล ผลสามารถมีได้หลายๆสาเหตุ และหนึ่งสาเหตุสามารถมีได้หลายๆผลที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Today the Japanese use many English words. ตรงนี้เป็น effect นะคะ เป็นผลที่เกิดขึ้น The Japanese are becoming increasingly influenced by American culture. อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลที่เกิดขึ้นนะคะ The Japanese watch Amer- American T V programs. The Japanese listen to American pop music. ข้างล่างสองประโยคเป็น cause. There are two ways to organize a cause and effect essay. มีสองรูปแบบของ cause and effect essay นี้ ได้แก่ block organization และ chain organization ถ้าเป็น block เนี่ยเราอาจจะคุ้นหูนะคะจากบทที่แล้ว แต่รอบนี้เราเจอคำว่า chain นะ ปกติ chain แปลว่าโซ่ใช่ไหม แต่เรามาดูซิว่าสองแบบเนี้ยมันมีลักษณะยังไงนะคะ แบบแรก in block organization you discuss all of the causes in one block.
One, two, or three paragraphs depending on the number of causes. Then you discuss all the effect in another block. ให้ดูที่กรอบสี่เหลี่ยมดูบล็อกนี้ก่อนนะคะ เขาจัดไว้เป็นบล็อกแบบนี้ เราจะพูดถึง causes ทั้งหมดก่อน all of the causes in one block เอามาใส่ไว้ในบล็อกเดียวกันก่อน ซึ่งในบล็อกเนี้ยอาจจะมี หนึ่ง สอง หรือ สาม paragraph ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนของสาเหตุที่เรามีใน essay นี้ หลังจากนั้น then you discuss เราก็มาบอกถึง effect ในอีกหนึ่งบล็อก เหมือนกันค่ะ ในบล็อกของ effect อะ ถ้าเรามี effect สาม effect เราก็ใส่ไป สาม paragraph แบบนี้นะคะมาดู chain organization บ้าง You discuss a first cause and then its effect, a second cause and its effect, a third cause and its effect, and so on. เราทำยังไงคะกับ chain chain จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะพูดถึงสาเหตุที่หนึ่งก่อน พอพูดสาเหตุปุ๊บ เราก็บอกถึงผลที่เกิดขึ้นของเหตุอันนี้เลย พูดถึงสาเหตุแรกก่อน แล้วก็ผลของมันที่เกิดขึ้นของสาเหตุแรก ก็จบไปหนึ่ง cause and effect จากนั้นก็เป็น a second cause นะคะ สาเหตุที่สองมีอะไร แล้วผลของอันนี้เกิด effect คืออะไร ก็บอกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้ามีอันที่สามก็ต่อมาอีกเลยมี สี่ ห้า หก and so on ต่อต่อกันไปเรื่อยๆ The type of organization you choose for your cause and effect essay will depend on your topic. อ่ะตอบโจทย์เลยว่า เอ๊ะ ถ้ามีให้เลือกสองแบบเนี่ย เราจะใช้แบบไหน ประเภทของ organization ที่เราเลือกนะคะสำหรับการเขียน essay แบบให้เหตุผลเนี่ย ขึ้นอยู่กับ topic ขึ้นอยู่กับหัวข้อบทความเรียงความของเรา Some topics work better when organized in blocks, while others work better when organized in a chain. บาง topic บางหัวข้อเนี่ย ควรที่จะใช้แบบ block organization นะ ในขณะที่หัวข้ออื่นๆ อาจจะใช้ได้ดีกับ chain organization. If the causes and effects are closely related, it is better to use chain organization. ถ้าเรียงความการให้เหตุผลของเราเนี่ย มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันมากนะคะ เราควรจะใช้แบบ chain organization. Words that signal cause and effect คำที่จะให้สัญญาณหรือเป็นการบ่งบอกถึงการให้เหตุผลนะคะ Certain words and phrases signal a cause or an effect จะมีคำของมันเลยนะ คำหรือวลีเนี่ย ที่จะเป็นการบอกบ่งบอกถึงเหตุและผล Here are some that you may already know. เหล่านี้นะที่เราจะเห็นนะคะ พวกเราเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้ว Words that signal a cause, the reason for something. คำที่จะเป็นการบ่งบอกถึงการให้สาเหตุหรือเหตุผลนะคะ The first reason เราก็ให้คำว่าเหตุผลเลยค่ะ ถ้าเราเป็นเหตุผลที่หนึ่งเราก็ใส่ the first มาใช้คำว่า cause ก็ได้นะคะ The next cause เหตุผลถัดมา จุดจุดจุดหรือใช้คำว่า because เลยก็ได้ because เพราะว่าใช้อะไรก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างค่ะ Because children are no longer learning the native tongues of their grandparents. ใช้ because ขึ้นต้นได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เหตุผลของเราลงไป มาดูคำที่ใช้ในการบอกผลบ้างค่ะ Words that signal an effect, the result. The first effect เห็นไหมเขาจะใช้คล้ายๆกันเลยนะคะ เราก็บอกไปเลยว่า effect แรกคืออะไร หรือใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ as a result แต่ต้องมีคอมมาด้วยนะคะ ถ้าใช้ as a result หรือ consequently ต้องมีคอมมาด้วย เป็นการบอกผลนะคะ แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือ ผลที่เกิดขึ้นได้แก่ ยกตัวอย่างเช่น Consequently, many languages are disappearing. ผลก็คือภาษาหลาย ๆ ภาษาก็สูญหายไปหรือหายไป แบบฝึกหัดค่ะ Exercise one. Decide if the following statements in each pair are a cause or effect. ให้เราดูนะว่าในแต่ละประโยคเนี่ย statement ที่ให้มาเนี่ยนะคะ แต่ละคู่ ในหนึ่งคู่เนี่ย ประโยคไหนที่เป็นเหตุก็ไปเขียนตัว C ประโยคไหนที่เป็นผลก็ไปเขียนตัว E นะคะ ลองดูข้อแรกนะคะ ข้อ A บอกว่า Half of the world's languages are dying. ครึ่งหนึ่งของภาษาในโลกนี้หายไปตายไป ตายไปก็คือสูญหายไปไม่มีแล้วนั่นเอง กับข้อ B บอกว่า Children no longer learn them. เด็กๆก็ไม่ได้เรียนภาษาเหล่านั้นแล้ว อะไรเกิดอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ภาษาหายไปก่อนเนาะ ข้อ A ก็เป็น cause ผลที่เกิดขึ้นก็คือเด็กๆไม่ได้เรียนภาษาเหล่านั้นนั่นเองนะคะ สอง สาม สี่ พวกหนูไปทำกันต่อนะ ดูต่อเลยนะคะ Using therefore and consequently ทั้งสองคำนี้พวกเราก็รู้จักอยู่แล้วนะคะว่า therefore แปลว่าอะไรคะ ดังนั้น Consequently ก็เพราะเหตุนั้น Therefore and consequently are sentence connectors สองตัวนี้นะคะเป็นคำเชื่อมประโยคค่ะ They connect two clauses when the second clause is the result of the first clause. เจ้าสองตัวนี้นะคะจะเอามาเชื่อมประโยคสองประโยค เมื่อประโยคที่สองเป็นผลของ clause แรกของสาเหตุแรก ง่ายๆก็คือสาเหตุอยู่ข้างหน้า ผลอยู่ข้างหลัง และคำขึ้นต้นผลก็ใช้คำว่า consequently กับ therefore เข้ามาใช้นั่นเอง Consequently and therefore have the same meaning as the coordinator so. เจ้าสองคำนี้นะคะ มีความหมายเดียวกับคำว่า so นั่นเองนะคะ แปลว่าดังนั้น English is the most universal language. Consequently, it is the language most used for science, medicine, and business. เขาก็เขียนให้เราแล้วนะคะว่า cause คือสาเหตุ ตรงที่เป็นสีชมพูคือสาเหตุนะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลใช้ใช้ทั่วโลกนะคะ ดังนั้นหรือว่าด้วยเพราะเหตุนี้หรือดังนั้นอะไรก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกันใช้มาหนึ่งตัว มันจึงเป็นภาษาที่ถูกใช้มากที่สุดสำหรับวิทยาศาสตร์ การแพทย์แล้วก็ธุรกิจ สีชมพูเป็นเหตุ สีเขียวเป็นผลนะคะ Use a semicolon before and a comma after consequently and therefore สำคัญนะคะ ต้องใช้ semicolon คือแบบไหน semicolon ก็คือแบบนี้นะคะ และใช้ comma หลังจากคำว่า consequently กับคำว่า therefore แบบฝึกหัดค่ะ exercise two. Read the pairs of sentences ให้อ่านประโยคนะคะ เขาให้มาเป็นคู่นะ Underline the clause that gives the effect ก็คือง่ายๆ ขีดเส้นใต้เหตุนะคะ Then combine the sentences จากนั้นก็เชื่อมประโยคนะคะ Adding therefore or consequently before the effect clause ประโยคข้างหน้าเป็นเหตุ ประโยคข้างหลังเป็นผลนะคะ ประโยคข้างหลังที่เป็น effect clause เนี่ย ให้ใช้ therefore กับ consequently ด้วยนะคะ เขียนไว้ก่อน effect clause นะ Use the correct punctuation ใช้เครื่องหมายให้ถูกต้องนะคะ colon semicolon ใช้ให้ถูกต้อง ลองดูข้อหนึ่งค่ะ Sometimes English words are changed to make them more like the native language. บางครั้งภาษาอังกฤษคำภาษาอังกฤษก็ถูกเปลี่ยนให้มีความเหมือนกับภาษา native ก็คือภาษาของเจ้าของภาษา เช่นเหมือนภาษาไทยอย่างเงี้ยนะคะคำภาษาอังกฤษก็จะถูกเปลี่ยนให้ให้เหมือนกับภาษาไทย ให้พูดได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ English words are easier to say and remember. คำภาษาอังกฤษพูดและจำได้ง่ายขึ้นอ่ะรู้เลยว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ประโยคแรกแน่นอนก็ต้องเป็นเหตุอยู่แล้วนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ภาษาอังกฤษเนี่ยจำได้ง่ายขึ้น พูดได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็ลอกเหตุลงมาก่อนเลยค่ะ พอครูลอกประโยคที่เป็นสาเหตุมาเสร็จแล้ว ครูก็ใส่ semicolon นะคะ แล้วเราก็เลือกมาหนึ่งคำ เอาคำว่า therefore แล้วกันนะคะ แต่หนูใช้คำไหนก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม comma หลังจากคำว่า therefore หรือคำว่า consequently จากนั้นก็ใส่ effect clause ลงไปเลยค่ะ ประโยคที่เป็นผลค่ะ ข้อ สอง สาม สี่ พวกหนูลองทำกันเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตรวจกันในห้องนะ